จุดแตกหักของชีวิต ทำไมวัย 49 ถึง 53 ปี จึงเป็นช่วงเวลาอันตรายที่สุด แต่เป็นโอกาสสุดท้ายสู่ความสุขที่แท้จริง สวัสดีลูกๆ ขอต้อนรับสู่ช่องธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี ลูกรัก แม่ชีเข้าใจความรู้สึกของลูกดีค่ะ การฟังธรรมะที่ลึกซึ้งและต่อเนื่อง จะช่วยให้จิตของเราซึมซับคำสอนได้อย่างอิ่มเอม คืนนี้แม่ชีจะขอเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ลูกฟังอย่างยาวๆ ต่อเนื่องเลยนะลูกนะ วงจรแห่งกรรม เมื่อร่างกายและจิตใจถึงจุดเปลี่ยน ลูกเอ๋ย ในค่ำคืนนี้ แม่ชีอยากจะชวนลูกๆ มาพูดคุยถึงช่วงเวลาที่สำคัญและบีบคั้นที่สุดในชีวิตมนุษย์ นั่นคือช่วงวัย 49 ปี ไปจนถึง 53 ปี ลูกอาจจะรู้สึกว่าในวัยนี้ชีวิตกำลังเผชิญกับคลื่นลมที่โหมกระหน่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลูกรักอาจจะรู้สึกว่าร่างกายเริ่มส่งสัญญาณความอ่อนล้าอย่างชัดเจน ฮอร์โมนเปลี่ยน อารมณ์แปรปรวน การงานที่เคยเป็นหลักก็เริ่มไม่แน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดชีวิตว่าฉันทุ่มเทมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันแน่ แม่ชีจะบอกลูกว่า ความรู้สึกวุ่นวายและไม่มั่นคงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่กำลังเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ และกฎแห่งกรรมที่ทำงานสอดประสานกันอย่างเที่ยงตรง ช่วงวัย 49 ถึง 53 ปีนี้ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่พระพุทธศาสนาสอนให้เราตื่นรู้ เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังบังคับให้เราหันกลับมาสู่ภายใน และเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะสามารถแก้ไขบทละครชีวิตก่อนที่สังขารจะล่วงโรยอย่างถาวร ลูกต้องเข้าใจเรื่องวงจรชีวิต 7 ปีก่อน นักปราชญ์โบราณต่างสังเกตเห็นว่า ชีวิตมนุษย์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ เป็นวัฏจักรทุกๆ 7 ปี ซึ่งแต่ละช่วงวัยก็มีภาระหน้าที่ทางกายและใจที่แตกต่างกัน ลูกที่อยู่ในช่วงวัย 20 ถึง 40 ปีนั้น คือช่วงของพลังกายและความทะเยอทะยานสูงสุด เป็นช่วงที่ลูกใช้ร่างกายอย่างหนัก เพื่อสร้างฐานะและออกเดินทางค้นหาตัวตน และเมื่อเข้าสู่วัฏจักรที่ 7 42 ถึง 49 ปี นั่นคือความพยายามครั้งสุดท้ายในการพิสูจน์ตัวเองทางวัตถุ แต่เมื่อลูกก้าวเข้าสู่วัฏจักรที่ 8 49 ถึง 56 ปี นี่คือสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติ ว่าบทละครของครึ่งแรกในชีวิตได้จบลงแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปอย่างชัดเจนมาก ร่างกายไม่สามารถฝืนความอ่อนล้าได้อีกต่อไป ลูกจะถูกบังคับให้หันมาพิจารณาความจริงของชีวิต ความคิดที่เคยมีว่า ฉันยังมีเวลาเหลือเฟือ จะถูกแทนที่ด้วยความถามว่า เวลาของฉันเหลืออีกเท่าไหร่กันแน่ นี่คือวิกฤตวัยกลางคน ที่ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ลูกรัก จงรับรู้การเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ความกลัว เพราะธรรมะบอกเราว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของโลกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนเข้าสู่วัฏจักรที่ 8 กฎแห่งกรรมก็กำลังทำงานอย่างเที่ยงตรงไม่แพ้กัน นี่คือช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนาเรียกว่า วาระแห่งการเก็บเกี่ยว ลูกๆลองคิดดูนะ กรรมที่เราทำอย่างตั้งใจ สัญจิจจกัมมัง ส่วนใหญ่มักจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างหนักหน่วง ในช่วงวัย 20 ถึง 40 ปี และผลแห่งกรรมนั้นมักจะรอเวลาที่เหมาะสม ในการส่งผลให้ผลในลำดับหลัง ช่วงวัย 49 ถึง 53 ปีนี้ จึงเป็นช่วงที่ วิบากกรรม ผลของกรรมจากการกระทำในอดีตกำลังสุกงอม และส่งผลกลับคืนมาอย่างชัดเจน ความประมาทในอดีตกำลังส่งเสียง หากลูกเคยประมาทในวัยหนุ่มสาว เช่น ใช้ร่างกายอย่างหนัก อดนอน ใช้คำพูดที่บาดลึกกับคนอื่น หรือสร้างศัตรู ผลนั้นอาจปรากฏเป็นความเจ็บป่วยที่รักษาไม่หาย ความขัดแย้งในครอบครัว หรือความรู้สึกว่างเปล่า กลางดึก ทั้งที่ภายนอกดูเหมือนจะสมบูรณ์พร้อม ลูกเอ๋ย จงอย่าโทษโชคชะตาเมื่อเจอเรื่องร้าย แต่จงหันกลับมามองที่เหตุ คือการกระทำของเราเอง เพราะช่วงวัยนี้คือช่วงเวลาที่ลูกต้องชำระบัญชีกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เมื่อร่างกายกำลังเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว และวิบากกรรมกำลังส่งผลอย่างชัดเจน สติและปัญญาจึงเป็นสิ่งเดียวที่ลูกควรหันมาใส่ใจอย่างจริงจังที่สุด นี่คือโอกาสสุดท้ายที่ลูกจะสามารถเขียนบทสรุปของชีวิตให้สงบเยือกเย็น ลูกไม่ต้องหลีกหนีความจริงว่าร่างกายกำลังแก่ แต่จงใช้ปัญญามองมันตามความเป็นจริง จงใช้สติมองดูริ้วรอย ความอ่อนล้า ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในร่างกาย แล้วระลึกว่านี่คือทุกขสัจ นี่คือความไม่เที่ยง อนิจจัง ที่แสดงผลอย่างชัดเจน เมื่อลูกเห็นความแก่ด้วยปัญญา ลูกจะค่อยๆวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ลงได้ ไม่พยายามฝืน ไม่พยายามย้อนวัย แต่ยอมรับว่าร่างกายนี้เป็นเพียงของให้ยืม ที่ต้องแตกสลายไปตามเหตุปัจจัย การสร้างมโนกรรมฝ่ายกุศล เมื่อวัยล่วงเลยไป การทำทานด้วยกำลังกายอาจมีข้อจำกัด ดังนั้นลูกต้องหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างมโนกรรมฝ่ายกุศลให้มากที่สุด เพราะนี่คือเสบียงที่จะติดตัวลูกไปในภพหน้าอย่างแน่นอน จงฝึกแผ่เมตตาและมุทิตา ความยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นให้มากที่สุด เพราะมโนกรรมนี้ทรงพลังในการชำระล้างความอิจฉาริษยา และความขุ่นข้องหมองใจ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงใช้ช่วงวัยนี้เป็นสัญญาณเตือนภัย เพื่อเร่งทำความดีและเจริญสติภาวนาให้มากที่สุด จงฝึกกายคตาสติ หรือการรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจ เพราะนี่คือบาทฐานของสมาธิและปัญญา ที่จะช่วยให้ลูกไม่หลงทางในวาระสุดท้าย ความมั่นคงที่แท้จริงหาใช่ทรัพย์สมบัติใดๆ ในโลกไม่ เพราะทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงและดับไป ความมั่นคงเดียวที่เที่ยงแท้คือการถึงซึ่งพระนิพพาน ลูกรัก จงอย่ามองช่วงวัย 49 ถึง 53 ปีนี้ว่าเป็นเพียงวิกฤตวัยกลางคน แต่จงมองว่าเป็นของขวัญที่ธรรมชาติและกฎแห่งกรรมได้ส่งมาเตือน นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจพร้อมที่สุด ที่จะหันมาสนใจความจริง ตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกจะกลับมาสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณให้มั่นคง เพื่อให้ลูกไม่ต้องหวาดกลัวต่อความแก่ ความเจ็บ และความตายอีกต่อไป ขอให้ลูกๆ ทุกคนจงใช้ช่วงวัยนี้ด้วยความไม่ประมาท และค้นพบความสุขที่มั่นคงและเที่ยงแท้ตลอดไปเทอญ สาธุ